ส่องให้ไวกระดิ่งเงินกระดิ่งทองอ๋อมสกาวใจงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกหก เห็นทุกตัวชัดเป๊ะ เรียกได้ว่าขอยกให้เป็นอีกหนึ่งตัวแม่ที่ให้เลขเด็ดเป๊ะๆเข้าแทบทุกงวดสำหรับนักแสดงสาวอ๋อม สกาวใจพูลสวัสดิ์ที่ก่อนวันหวยออกมักจะมีแนวทางเลขเด็ดให้ได้เห็นก่อนหวยออกเสมอ โดยอ๋อมสกาวใจ ปัจจุบันเป็นนักแสดงที่หันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ และน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองในขณะที่ลูกชายน้องจอมทัพก็ชอบให้เลขเด็ดแม่นอยู่บ่อยๆ จนชาวเน็ตแห่ติดตามทั้งแม่ทั้งลูกวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องเลขกระดิ่งเงินกระดิ่งทองของอ๋อมสกาวใจในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เห็นทุกตัวเลขชัดเป๊ะโดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าจัดไปน้องกระดิ่งเลื่อนดูค้า